สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่มาส่งกำลังใจให้มาพี่น้องจะขออนุญาตในการโอ้ยมือกล้องขอให้กระสอบเขานี่เนาะเป็นขอบพระคุณนะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ พี่น้องก็มาชมด้วยกันนะคะ เป็นชาวนาพี่น้องก็สิเป็นเสื้อผ้ามอมแมมนะคะ ขออภัยนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ลงทุ่งลงเท้าลงทงลงทานะคะ ภาคอีสานนะคะสุวรรณภูมิ101นะคะ บ้านน้องใหม่ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะคะ มาดูกิจกรรมของชาวนานะคะ พี่น้องมานี่กระสอบนะคะ กระสอบของเฮาของชาวนาที่ใส่ในการหมอกเขาพี่น้องเขาเป็นเขาที่ว่าซอยกันงอกพี่น้องนี่หนูงอกหลายวันเพิ่นก็จะเป็นการ ออกรากหลายพี่น้อง หน้าดินตมพี่น้องทำสมแซมพี่น้องทำหน้าสมแซมขออภัยนะคะ ถ้านั่งก็บ่ม่วนบ่สุภาพหรอกพี่น้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละ ว่าขออภัยนะคะนั่งพื้นดินเลยพี่น้องนี่ตัวนี้ก็จะมีการทำสมแซมหน้าเนาะพี่น้องด้วยภาระหน้าที่ของเฮามีหลายพี่น้องมีหลากหลายนะคะทำเพื่อปากเพื่อท้องของเฮาพี่น้องนี่แหละก็เลยมีการไหน ทำหน้าไม่เป็นหยังพี่น้องด้วยอุปสรรคแล้วก็พายุเขาพี่น้องพายุเขานั่นคืออุปสรรคของชาวนานะคะเฮ็ดทำหน้าล่าช้าน้ำพี่น้องช่วงแดดก็แดดแดดแดดก็คือการไถกบพี่น้องไถดา ไถดาครั้งที่หนึ่งนะคะ การทำนาไถนาดาครั้งที่หนึ่งแล้วก็ เพื่อว่าให้หญ้าพี่น้องให้หญ้าของหนูนี่ไถดาตั้งแต่พูนตั้งแต่ ไอ้คิดโดนโดนพี่น้องตั้งแต่อัน เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องต่อฟางของหนูก็บ่มีไอ้สัตว์เลี้ยงทีนี้หนูก็อยากให้บำรุงนาพี่น้องบำรุงพื้นดินนะคะ ขออภัยนะคะ ก็จะคุยไปด้วยแล้วก็ คุยไปด้วยแล้วก็ทำงานไปนำเนาะพี่น้องเนาะโดยการ ช่วยเอารากออกจากเพิ่นเนาะเพราะว่าหลายวันพี่น้อง3วันแล้วเนาะหนูก็ต้องมาช่วยดึงรากออกจากเพิ่นเวลาเฮาหว่านลงไปพื้นดินจั่งซี้แหมพี่น้องหว่านลงไปพื้นดินก็จะได้บ่ได้เกาะกันเป็นกระจุกพี่น้องให้เพิ่นกระจายออก แหน่ให้ได้เต็มแปลงนาให้ได้พอเนาะพี่น้องเนาะ กล้านี่เอามาน้อยเหลือเกินพี่น้องเฮ็ดกล้ามาน้อยบ่ได้รู้ว่าพี่ชายเพิ่นสิไถหลายแล้วพอรู้ว่าที่นี่มันเดินหลายน้ำมาหลายพี่น้องฝนตกนี่ก็ฝนตกปรอยๆได้นี่ค่ะบรรยากาศฝนตกปรอยๆกับแสงแดดแสงพระอาทิตย์นะคะ ก็ยิ่งไปด้านโน้นนะนี่เห็นบ่เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เพราะว่าฝนตกมาใส่นี่บ้านอีสานใส่หนานอนๆ <laughs> เย็นปอเย็นจอยๆเนาะเม็ดฝนน่ะถือมือถือแขนถือขาเย็นเจี๊ยบเนาะเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ลงมาจากท้องฟ้า เป็นบริสุทธิ์อยู่เด้ค่ะภาคอีสานบ้านเฮาบ่มีฝุ่นละอองหลายพี่น้องพู้นน่ะเพิ่นก็ตกลงมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนาะเย็นสบายชื่นใจเนาะก็จะขออนุญาต คัดนี่แหละพี่น้องนี่ เอาใส่ถังนี่ รากเพิ่นกอดกันอยู่เพิ่นนะภาคอีสานว่าบ้านอีสานหนูว่า อันเมล็ดพันธุ์ข้าวกอดกันอยู่นะ นี่ค่ะก็จะมาขออนุญาตทำงานต่อหน้ากล้องเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นติดกระสอบพี่น้องเพิ่นเนี่ยเพิ่นติดกระสอบ เพราะว่าหนูช่วยเร่งงอกนะคะเขานี่ก็มีการนำไปแช่น้ำนะคะนำไปแช่น้ำนำไปแช่น้ำนะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะข้าวหอมมะลิ105นะคะก็จะเอาไปแช่น้ำ 1-6 ชั่วโมงนะคะถ้าเร่งด่วนนะคะถ้าสมมุติว่าไม่เร่งรีบอย่างนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ 1-24 ชั่วโมงนะคะแช่น้ำไว้ แต่ไม่เกินคุณเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ ค่อยๆค่อยๆเอาออกให้เพิ่นพี่น้องหากเพิ่นเขามาร่วมกัน ค่อยๆดึงออกให้เพิ่นเป็นเม็ดไผเม็ดมันบ้านอีสานเรียกนะคะ ขอใส่ภาษาอีสานเลยเด้อค่ะสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดบรรยากาศดีหลายพี่น้องล่ะ จ้ะขออภัยนะคะก็เป็นพี่สาวเป็นน้าในชุมชนเนาะค่ะเพิ่นเป็นถนนเด้อค่ะนี่เป็นถนนนี่เป็นถนนสัญจรไปมานะคะเป็นถนนทางลูกรังนะคะที่นั่งอยู่นี่นะคะก็พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มาทักทายนะคะว่าเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะเพิ่นว่านี่แหละนี่แหละทำนาลำบากพี่น้องนี่ทำนาบ่ถึกช่วงแล้วก็มีเหตุจำเป็นหลายๆอย่างเนาะนี่เฮ็ดนาหลายทงแล้วก็เป็นรถของเจ้าของก็ด้วยภาระคนขับเพิ่นก็ ทำหน้าที่ด้วยนะคะ ทำหน้าที่ด้วยทำหน้าที่ทำงาน ราชการนะคะชาวนาของเราด้วยคนขับเนาะก็บ่ได้อยากให้เพิ่นเป็นเจ้าของรถนะคะเป็นพี่ชายเด้อค่ะนี่ ก็ต้องรอเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดนาหลายแปลงหลายธง พี่มีธงใหญ่ทางบุญเรียกว่าธงใหญ่พี่น้องทางพูนไปเรียกเป็นธงกุลาไปค่ะ ทางธงใหญ่เป็นคนละอำเภอแต่ว่า ดินพื้นดินติดติดกันนะคะ ก็นี่ค่ะว่าบ้านอีสานของหนูก็เรียกว่าหน้าธงเพิ่นก็ไปซ่อมแซมหน้าธงอยู่เนาะค่ะกว่าเสีย สิกลับโง่กลับมาทำงาน <laughs> โง่บ้านอีสานว่าวกเนาะวกกว่าสิกลับวกมานี่เมื่อวานนี่ก็ไปทำนาอยู่นาเสียวพี่น้องนาหยังคือเอิ้นนาเสียวเนาะนาติดลำน้ำเสียวค่ะพี่น้องบ้านหนูก็เลย บ้านหนูหรือชุมชนหนูก็เรียกกันจนติดปากขานกันว่านาเสียวพูดเป็นชั้นๆสั้นๆเนาะ พูดเป็นสั้นๆว่านาเสียวพี่น้องนี่ โอ้ มอกเพิ่นไว้หลายคืนแล้วก็บ่ได้อยากมาแตะต้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นผืนกันเลย เป็นผืนเป็นแผงเนาะเป็นแผง เป็นแผงรากของเพิ่น หนูก็ฟ้าวอยู่เด้พี่น้องนี่เพราะว่าแดดไล่มาชาวนาก็บ่ค่อยได้ออกแดดเด้ออกแดดปีละครั้งหนึ่งพู้นน่ะพี่น้องออกแดดปีละครั้งนั่นแหละที่ออกแดดจ้าๆถ้าเราออกก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นเช่นถากถางต้นไม้นะคะรอบคันนาหรือว่าทำกิจกรรม จง แจ้งภายใน บ้านเรานะในครัวเรือนนะคะก็ สมัยนี้แดดจัดจ้าพี่น้องแดดจัดจ้าด้วยโลกเปลี่ยนไปพระอาทิตย์ทำงานหนักพระอาทิตย์ใกล้โลกมากขึ้นเนาะ ก็จะมีความร้อนแรงเนาะพี่น้องก็บ่สามารถที่จะ ออกมาได้อยู่แดดโดนๆได้เนาะพี่น้องเนาะก็ อยู่ในร่มเงาเป็น ส่วนใหญ่เนาะค่ะ ก็งานในแดดก็ต้องฟ้าวเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ หนูก็รีบอยู่เด้พี่น้องนี่เร่งรีบอยู่เด้หนูก็ขออภัยนะคะในการทำงานแล้วก็ ทำไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะนี่ หนูก็ เอาราก ออกจากนี่เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นผ่านมาถามเนาะเพิ่นก็ให้ความรู้กันล่ะพี่น้องว่าก็มาถามไถ่กันว่าเป็นจั่งใดของพี่ก็ทำลำบากคือกันเป็น ทำถูกช่วงของเพิ่นก็เป็นว่าทำถูกช่วงอยู่พี่น้องทำแล้วทำก่อนอยู่ทำในช่วงที่เป็นแดดจัดจ้าดีอยู่เวลาฝนมากะข้าวขึ้นข้าวงอกพอดีข้าวงามอยู่บัดทีนี้ข้าวงามอยู่พี่น้องก็ต้องดูแลเขาแต่ก็มีความเสียใจบัดทีนี้ก็เลยมาเว้าสู่น้องฟังว่าพี่เสียใจหลายบ่อยากไปนาถึงว่าสิทำนาแล้วแล้วหรือว่าทำนาเสร็จแล้วดีใจแล้วว่ามีเม็ดข้าวเกิดหรือว่ามีต้นข้าวเกิดในแปลงนาแล้วแต่ว่าผลสุดท้ายไปเบิ่งข้าวพี่น้องการทำนาข้าวนี่สิบอกไว้ก่อนว่าอย่าชะล่าใจเด้อค่ะอย่าชะล่าใจบ่แม่นว่าข้อยเฮ็ดนาลงทุ่งแล้วข้อยดีใจนอนปุยๆอยู่เรือนบ่แม่นเด้พี่น้องก็ให้เบิ่งไปเบิ่งตลอดพี่น้องอย่าเสียใจมีหยังเล่าสู่กันฟังพี่น้องเรือนข้างกันหรือว่าบุคคลที่เพิ่นมีความรู้หรือว่าผู้เพิ่นไปศึกษามาเกี่ยวกับ ภูมิศาสตร์ของบ้านเรานะคะก็ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะคะขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะได้รับความรู้ดีๆจาก ทางหัวหน้าใหญ่จากผู้เพิ่นมีความรู้ด้านการเกษตรการทำนาเป็นอย่างดีนะคะก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ด้วยค่ะหนูก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสได้เข้าไป อบรมไปฝึกการเรียนรู้ในการทำนาจากการทำนารุ่นเก่ามาประยุกต์ใช้กับการทำนาโลกยุคใหม่09นะคะก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็มา ประยุกต์ใช้ให้กับเข้ากับ โลกของเราโลกวิกฤตโซเชียลโลกาภิวัตน์นะคะก็ประยุกต์ใช้หลายๆด้านนะคะก็ เพิ่นก็มีการสอนมีการ ดูแล take care ทุกขั้นตอนในการทำนานะคะทุก3วันทุก7วันอย่างนี้ต้องไปนาพี่น้องบ่แม่นว่า เฮ็ดนาไว้แล้ว บ่สนใจโอ้ยดีใจข้อยเฮ็ดนาลงทุ่งแล้วบัดข้อยเวลาข้อยไปเกี่ยวพู้นล่ะข้อยจั่งค่อยสิไปเบิ่งเที่ยเดียวสุดท้ายพี่น้องก็สิได้พื้นดินอย่างเดียวเด้พี่น้อง ก็จะได้พื้นดินแดพื้นดิน แบบโล่งไปเลยเด้มันต้องเบิ่งแล้วก็ดูแลนะคะอย่างน้อยก็ดูแลสัปดาห์1ครั้งนะคะลงไปเบิ่งนานะคะสัปดาห์ละ1ครั้งแล้วก็มีการเตรียมการเด้พี่น้องบ่แม่นว่าจะเพิกเฉยจนเกินไปนะคะ เฮาก็ทำภารกิจอื่นก็ใช้อยู่ดอกว่าทำนานี่ง่ายง่ายหว่านถิ่มหว่านปลาก็อยู่ก็ได้กินดอกพี่น้องผู้ลางคนก็ว่ามันก็จริงอยู่พี่น้องแต่ว่าก็อยากได้ที่ว่าประสบผลสำเร็จให้ได้มากเท่าที่เราทำได้เนาะก็มีคนดูแลอยู่ถ้าสมมุติว่า ทำนาทิ้งไว้แล้วก็ทำไปทำภารกิจขออภัยนะคะกลางเลยเนาะนี่เนาะความสะดวกของชาวนาเนาะนั่งนานอยู่เดะ นี่เพราะว่าเขาจังว่าครึ่ง ถังพู้นพี่น้องอยู่ในนั้นเพราะว่าเพิ่นอัดแน่นกันอยู่เป็นรากอัดแน่นกันเป็นแผงเลยต้องช่วยๆในการดึงออกมาเพื่อว่าหว่านลงไปจะได้บ่ได้ไปกองกันโอยั่วอยู่หม้องเดียวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่อยๆดึงเพิ่นออกมาเวลาหว่านก็ได้กระจายออกไป คงจะเป็นกระสอบเดียวนี่ละมั้งนี่เนาะเพราะว่ากระสอบอื่นเพิ่น หลอดน้ำอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เล่าถึงไหนแล้วล่ะพี่น้องเว้าถึงการได้ไปฝึกอบรมเนาะค่ะ เขาเอื้อยเพิ่นก็มาบอกว่า ข้าวพี่บ่อยากไปเบิ่งดอก ถึงข้าวพี่งามค่าประมาณว่า ค่า นิ้วมือครึ่งศอกแล้วก็จริงอยู่แต่ว่าของเพิ่นจะเป็นต้นเหลืองๆเป็นต้นเหลืองๆขาวๆพี่น้องเพิ่นก็มาเว้าอาการให้ฟังเนาะก็เลยเว้าให้พี่น้องฟังว่า ไปเบิ่งอีกหรือยังพี่เพิ่นก็ด้วยความเสียใจเนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าด้วยความอกหักถือว่าเป็นการอกหักแล้วเป็นการเสียใจเด้ค่ะเพราะว่าหว่านข้าวลงไปแล้วข้าวเกิดแล้วบัดทีนี้ฝนตกมาพี่น้องน้ำฝนก็อาจจะเป็นก้อนเมฆตัวนั้นเป็นก้อนเมฆที่สะอาดหรือเปล่าก้อนเมฆตัวนั้นอาจเป็นก้อนเมฆที่สกปรกก็ได้นะคะเพราะว่าก้อนเมฆก็รวมๆกันมาแล้วก็ถึงจะมีการตกลงมาก้อนเมฆตัวนั้นอาจจะตกลงมาที่ว่า เป็นก้อนเมฆที่มีความสกปรกนะ ตกลงมาพื้นที่นาเราก็ทำให้พื้นที่นาของเราเป็นเชื้อโรคแล้วก็เป็นเชื้อราได้นะคะ นี่แหละก็เลยเล่าให้พี่น้องให้เอื้อยเพิ่นฟังว่า อ๋อพี่นาพี่น่ะเป็นแบบนั้นน่ะ เป็นขาวๆแบบนั้น คือ เชื้อราลงแปลงนาแล้วเด้อ แต่ว่าอย่าชะล่าใจ อย่าไปเสียใจมากจนเกินไปไม่ไปดูนาบ่แม่นนะคะ นี่คือคำแนะนำเนาะ คำแนะนำผิดเพิ่นลงไปนะคะ คำแนะนำพี่สาวไปเมื่อกี้นะคะ น้าสาวนะคะ บอกว่าให้เพิ่นน่ะซื้อ หาซื้อยาเชื้อรานะคะ มาผสมน้ำ ใส่น้ำหลายๆ จำนวนหลายก็ได้ บ่เป็นหยังพี่น้อง ว่าแต่เราได้ไปฉีด รอบแปลงนานะคะ อย่ามานั่งเสียใจแบบนี้โดยที่บ่ต้องได้ทำอิหยังเนาะ เพิ่นก็ว่าไปเบิ่งมื้อใดก็มีแต่กุดตายลงมื้อ ขออภัยนะ มีตั้งแต่ไอ้เหลืองลงมื้อนั้น เหลืองลงมื้อนั้น หนูพี่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนี่ หนูก็เลยแนะนำเพิ่นว่า ด้วย ทรัพย์เนาะ ด้วยทุนทรัพย์ของชาวนาพี่น้อง ก็รายได้ก็บ่ปานใดดอกพี่น้องเนาะ ก็ต้องประหยัดเนาะค่ะ ประหยัดอยู่นะคะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ ก็ย้านมันแพงบ่ เพิ่นคิดบ่ออกนำพี่น้องชาวนาเนาะ ชาวนาบางเฮาก็ทำแบบโบราณ ไม่ได้คิดที่จะดูแลอย่างเต็มที่นะคะ ต้องมีการดูแลอย่างเต็มที่นะคะ มีการเตรียมนะพี่น้อง พี่น้องทุกคนก็แจ้งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ พี่น้องได้ดูคลิปของชาวนาแล้วนะคะ ก็ไปประยุกต์ใช้นะคะ หากพี่น้องคิดว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ ได้ความรู้นิดๆหน่อยๆ บางทีก็เป็นไม่เป็นสาระเนาะ พูดก็เป็นคนที่เว้าภาษาอีสานพี่น้อง เป็นคนลิ้นใหญ่พี่น้องเว้าก็บ่ชัดเจนดอก ก็ขออภัยไว้นะโอกาสนี้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะคะ บางทีก็ เว้าตามภาษาสำเนียงนะคะ เสียงเป็นแบบนี้นะคะ บุคคลเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ขอโอกาสนี้ลงคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะคะ ก็มีการทำเนาะ นี่ ช่วยเอาออกพี่น้องนี่ เอาออก เพิ่นจะ ถ้าหว่านไปเป็นก้อนโอยอ เพิ่นก็สิเกิด เพิ่นก็จะเกิด บ่งามเด้พี่น้อง บ่กระจาย บ่กระจาย เขาบ่กระจายออกไปจั่งซี้ก็จะบ่สวยงาม เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นกระจุกกระจุกอยู่ บัดทีนี้เวลาเกิดมาเพิ่นก็แย่งสารอาหารกันพี่น้อง เพิ่นจะแย่งสารอาหารกันเด้ เขาก็จะ บ่อุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่ใกล้กันหลายเนาะ หว่านข้าวถี่หลายก็บ่ดีพี่น้อง มีผลเสียคือว่า เพิ่นบ่ได้รับสารอาหารหลายเนาะ ลำต้นก็จะน้อยๆเรียวๆพี่น้อง ถ้าหว่านถี่กันนะ นี่แหละคือปัญหาเนาะ โอ้ ใช้เวลาโดนอยู่พี่น้องล่ะ ในการช่วยดึงรากออกจากกัน หนูก็เร่งรีบเด้ หนูย้านฮ้อนแดดพี่น้อง แดดแฮง หนูบ่เคยสู้แดดจัดๆปานใด มามาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน โอ้ เมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปพื้นนี่ หนูก็เสียดายอยู่เด้ หนูก็อยากให้เพิ่นลงในแปลงนาเนาะ นี่ขออนุญาตนั่งเลย โอ้ นั่งทับขาเจ้าของโดนพี่น้อง ปวดขา ขออนุญาตนั่งท่าใหม่ นี่ล่ะ บ้านอีสานเรียกว่าเหยียซอย โอ้ เย็นสบาย บ่เหยียซอยแต่ทีแรกเด้ แต่ทีแรกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไปนั่งทับขาเจ้าของตั้งโดนตั้งนาน นี่ก็จะทำภารกิจเจ้าของไปพี่น้องนี่ อึบ ย่านเขาหกเด้พี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดนี่ เพราะว่าถ้าเฮ็ดรุนแรงเกินไป ตาเพิ่นก็สิหักออกจากกันนะ เพิ่นก็จะเสียหายนะพี่น้องนะ ก็เลยค่อยๆเฮ็ดนี่ แต่ว่าก็เฮ็ดเร็วอยู่ เร็วเท่าที่เราเร็วได้ <laughs> นี่พี่น้องนี่ เป็นผืนเลยล่ะ ฝนตกมาเด้นี่ <laughs> ดีใจหลาย ขอบคุณเทวดาเด้อค่ะ ชาวนาออกมานาแต่ละเทื่อก็มีฝนไหลออกมาลีดๆๆๆ โอ้ย ดีใจ ดีใจ ขอบคุณเทวดา ขอบคุณพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถ้าไม่มีโอกาสนี้ ก็คงบ่ได้เห็นหน้าเว้ากันจ้อๆแจ้ๆอยู่จั่งซี้ดอกเนาะ ดีใจหลายนะคะ ที่กำลังใจส่งมาให้อยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวนาผู้น้อยๆ ชาวนาศิรัญญา บัวผันนี่แหละเนาะ คุณพ่อตั้งให้สาวบัวผัน เพิ่นมักหมอลำหลาย เพิ่นก็มีวิทยุน้อยเนาะ เว้าให้ฟัง มีวิทยุน้อยลงท่งลงท่าจั่งซี้ ซื้อถ่าน ซื้อถ่านมื้อละสองก้อน 2-3 วันซื้อถ่านก้อนหนึ่งเนาะ เป็นวิทยุทรานซิสเตอร์เนาะ น่ารัก น่ารักดอก ใส่ถุงพลาสติกเด้พี่น้อง ใส่ถุงพลาสติกคลุมไว้ เพราะว่าฝนตกรินมา เครื่องเพิ่นอาจจะบ่ถืก บ่ให้โดนน้ำเนาะ จั่งซี้ ถ้าบ่มีฝนจั่งซี้เนาะ ก็จะเปิดวิทยุฟังเนาะ เพลง มีเพลงร้องเพลง โอ้ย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  ม่วน ทีนี้ม่วนหัวใจ ถึงว่าเฮาจะเฮ็ดงานเมื่อยหนักหนัก เมื่อยล้าปานใด ก็มีความสุขเด้ค่ะ ดนตรีนะคะ มีดนตรีในหัวใจ ขออภัยนะคะ ก็จะใส่กระสอบในการเทข้าวเลยพี่น้อง เทข้าวลง โอ้โอ มีการเทเขาลงถังเพื่อจะเอาถังนี้ไป ถือนี่พี่น้องปกติก็ ใส่ผ้าสะพายเนาะหนูก็ว่า เพิ่นใน ลุงลังหนูก็เลยบ่เอามา ผูกไว้ที่นี่หนูก็ด้วยความเร่งรีบอยู่เด้แต่ว่าก็รีบได้เท่าเราที่รีบได้เนาะ นี่แหละ เพิ่นติดนี่เพิ่นติดกระสอบพี่น้องเพิ่นติดกระสอบค่อยๆดึงออกมาเนาะ คอยดึงออกมาแล้วก็จะขออนุญาตลงคลิปไว้ให้พี่น้องดูด้วยนะคะการทำงานของเรา วิถีชาวนาโอ้ ใส่เวลาโดนอยู่พี่น้องละ ในการดึงเขาออกจากกระสอบเป็นเกือบชั่วโมงเนาะแล้วก็เว้าเรื่องการทำนาให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะยืม เตรียมไว้เลยเนาะในครัวเรือนเฮาเนาะค่ะว่าต้องมีการ พวกประเภทฆ่าเชื้อราเนาะฆ่าเชื้อรานี่ต้องเตรียมไว้เลยเด้อค่ะในการทำนาของเฮานี่ เป็นว่าถ้าดีที่สุดก็คือ ขอเอามา ผายหรือว่าเอามาพ่น เชื้อรานะคะเอามาพ่นไว้ข้างคันนาเลยเนาะ พ่นรอบๆไว้เลยเพื่อกันเชื้อรามาจากต้นหญ้าต้นตะพ่อ ทำไมหนูถึงเอาต้นไม้ออกจากรอบแปลงนาเพิ่นว่าเพราะว่าได้ความรู้จากเพิ่นมาเนาะว่าไม่ การที่มีต้นไม้นี่ทำให้ทำลาย ต้นไม้ได้บัดทีนี้ทำลายธรรมชาติเนาะออกไปได้บัดทีนี้เป็นผลบ่ดีปานใดแต่ว่า ผลดีของชาวนาคือตรงที่มีต้นไม้น่ะอาจจะมีเชื้อราหรือมีตัวหนอนได้นะคะก็มีความจำเป็นจะต้องถากถางออกเนาะข้างคันไถนาหนูนั่นยังถางบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ถ้าว่างๆหนูก็สิมาอยู่ จ้า ก็มีพี่น้องขออภัยนะคะขับรถผ่านนะคะก็จะมีเสียงนะคะขออภัยด้วยนะคะนี่แหละโอ้ เพิ่นหาทะลุที่เพิ่นหาทางงอกออกไปใส่ทะลุเพิ่นก็อยากออกเนาะ เพิ่นอยากออกคือกัน <laughs> เม็ดข้าวเพิ่นอยากไปเกิดพี่น้องเพิ่นอยากเกิดหนูมอกไว้โดน เพราะว่าทำนาอีกแปลงหนึ่งอยู่นะคะทำนาแล้วก็ รีบเร่งทำนาตอนเช้าๆนะคะแล้วก็รีบเร่งไปสร้างรายได้นะคะบ่แม่นว่าจะ ทำหน้าที่เดียวนะคะบางคนบางท่านพี่น้องก็ เพิ่นมีความ สมบูรณ์แบบแล้วเนาะอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบกินธรรมชาติแล้วอยู่แบบพอเพียงนะคะก็คือ บางทีก็มีหน้าที่ทำนาทำกิจการของเจ้าของหรือว่ามีธุรกิจของเจ้าของนะคะชาวนาก็ทำบางคนก็ทำสวนยางหรือว่า ทำ อื่นๆนะคะ ปลูกผัก สวนครัว ค้าขายบ้างประมาณนี้เนาะ มีอาชีพหลากหลายที่แตกต่างไปในชุมชนชาวนาก็มีหลายรูปแบบอยู่ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของเราเนาะ บ้านเราก็มีการปลูก พืชผักผลไม้ค้าขายเนาะค่ะ พืชผักสวนครัว เว้นว่างจากการที่ทำนาแล้วนะคะ ส่วนมากอยู่บ้านเป็นการทำนาปีพี่น้อง ทำนาปีก็คือนาปี 1 ปีทำ1ครั้งนะคะ ทำนาปังก็มีอยู่เป็นส่วนน้อย ส่วนที่เพิ่นมีแปลงนาอยู่กับ ใกล้ๆติดลำน้ำเนาะ ใกล้ๆติดลำน้ำก็จะสามารถดึงน้ำนั้นมาทำ นาปังได้นะคะ ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูนาปีแบบนี้นะคะ บ้านอีสานเรียกว่า ข้าวนา เฮ็ดข้าวนา เฮ็ดข้าวใหญ่นี่ ข้าวใหญ่คือข้าวนาปี ก็ข้าวนาปังก็จะเป็นการทำหลายๆรอบเนาะ แต่ว่าบ้านอีสานมีอยู่แต่มีน้อยค่ะ เพราะว่าจะ พ่อค้าคนกลางแถวนี้ก็จะมีการ ว่าถ้าเป็นข้าวอิหยังนี่ต้องแจ้งเพิ่นเนาะ เวลาเอาไป สร้างรายได้นี่ต้องบอกว่าข้าวนาปีใหญ่เนาะ ข้าวนาปีใหญ่ก็จะมีความหอมกว่ากันเนาะ มีความหอมแล้วก็ มีความอยู่ได้นานเนาะ ถ้าสมมุติข้าวนาปังหรือข้าวกอขอนะคะ เป็นอายุของข้าวเพิ่นน้อย แล้วก็รสชาติหรือว่า สภาวะของเพิ่นในความหอมและความธรรมชาติของเพิ่นก็จะสั้นกว่ากันนะคะ แบบใดเพิ่นว่า ก็คือว่าความหอมหรือว่า เรียกว่าน้ำมันบ่พี่น้อง หนูก็คิดบ่ออก เรียกว่าน้ำมันหรือคุณภาพเนาะ คุณภาพก็จะแตกต่างกัน คุณภาพของเพิ่นก็จะอยู่ได้นานเนาะ อยู่ได้เป็นปี2ปีก็ยังมีความหอมเด้ เป็นข้าวนาปีเนาะ เพราะว่าเพิ่น เร่งของเพิ่นอยู่ในสภาวะ ภูมิอากาศที่ปกติเนาะ เพิ่นบ่ได้เร่งด่วน ข้าวบ่ได้เร่งด่วนที่สิเติบโต แล้วก็ที่จะ ทันตามฤดูกาลเนาะ เพิ่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เป็นการปรับ เป็นข้าวนาปีนี่คือเป็นข้าวที่ปรับตามภูมิอากาศไปเรื่อยๆ แบบธรรมชาติ ใช้เวลาโดนนะคะ ใช้เวลาโดนในการปรับตัวดีกว่า ไอ้พวกข้าวนาปังนี่ก็จะมีการปรับตัวที่รวดเร็วเนาะ แล้วก็มีอายุที่สั้นกว่า ประมาณนั้นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ อยากได้ทุกเม็ดเนาะ นี่ <laughs> หนูก็อยากได้ทุกเม็ดเด้นี่ บ่อยากสูญเสีย โอ้โอ เสร็จแล้วนั่นเนาะ โอ้ ก็จะเอาเก็บไว้ในนี่ ต้องไปค่อยๆล้างออก เอาใส่น้ำที่ว่าบ้านชาวนาตงไว้ บ้านอีสานเรียกว่าตงไว้หรือกองไว้เนาะ ใช้ โอ้ ได้เต็มถังพี่น้อง ได้เต็มถังเลย ขอบคุณนะคะ มาชมด้วยกัน ดีใจนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้ โอ้ นั่งอยู่หน้ากล้องเลย นี่ นี่แหละพี่น้องนี่ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอด นั่งใช้เวลาโดนเติบพี่น้องนี่ เขินอายกล้องนำ ขอบคุณค่ะ ได้โอกาสแล้วนะคะ ก็จะลงทุ่งนานะคะ ทำการหว่านข้าวลงตมนะคะ เป็นการซ่อมแซม นี่ฝนตกลงมาปรอยๆแล้วค่ะ หนูขออนุญาตลงทุ่งนานะคะ หากพี่น้องคิดว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ดีใจและขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ